แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการโอนเงินเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์หลายกลุ่มด้วยกันวันนี้นะคะ และอีกหนึ่งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ได้รับสิทธิ์แล้วยังไม่ได้รับเงินหรือตกหล่นนะคะสำหรับเงินช่วยชาวไร่เงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก หรือปีที่แล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยข่าวดีได้รับการอัปเดตจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ โดยได้อัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย เงินช่วยค่าตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ปีผลิต หกห้าทับหกหก หรือปีที่แล้วนะคะ โดยทางสน.จะโอนเป็นรอบที่สามให้กับชาวไร่ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเก้า ราย โดยจะโอนเงินผ่านธกส ประมาณ สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทในวันนี้ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทั้งหมดนี้ได้มีการโอนไปแล้ว สอง รอบ รวมทั้งรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามนะคะ โดยรอบหนึ่งโอนไปวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรอบที่สองโอนเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมการโอนเงินนะคะ สามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่โรงงานน้ำตาลที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยส่งอ้อยได้โดยตรงนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย อัปเดตข่าวดี เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด